สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการก่อนผ่าน อี พี อะไรเอ่ย
เดี๋ยว ไม่ได้อัดกันนานจนลืม อี พี แล้วเหรอครับ
เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าแป๊บนึงครับแป๊บนึง
อี พี สี่ อี พี สี่แล้วสี่
สี่เหรอ
สี่
โอเคโอเค
เรียกว่าเราก็สคริปต์กันมานานอยู่นะแต่จะไม่ลงรอบนี้เดี๋ยวขี้เกียจกันสิ
วันวันนี้
พอดแคสต์
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเปลี่ยน topic เนาะปกติเราจะคุยกันแต่เรื่อง Magic จริงๆเราเราเล่นการ์ดอย่างอื่นกันด้วยนะ อย่างคุณแชมป์ก็จะเล่นดิจิมอนด้วย
อ่าใช่
คุณวีก็ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเขี่ยการ์ดกับตบแปะ
อ่าใช่ครับ ครับผม
โอเค
เอาผมเข้าใจว่าคุณมีเก็บการ์ด
เอาเอาก็เอา
เอ วี เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็น collector นะฮะ
จุยซี่ฮันนี่
ผมไม่ไม่
เป็น collector
ไม่ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าเรื่อง
ครับ
topic วันนี้ของเราก็คือ One Piece Card Game นะครับ เป็น card game ของ One Piece ที่จะมาเดือนเดือน July เดือน
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมครับ
เจ็ด เดือนที่
ทำไมเราแยกแยะการการเรียกชื่อเดือนกันยังไม่ได้เลย
เฮ้ยผมท่องผมท่องเดือนภาษาไทยไม่ได้อะ
คุณวีต้องช่วยนะครับอย่า เฮ้ยทำไมครับทำไมกระแดะต้องตอบนี้ก่อน
ไม่ภาษาภาษาไทยก็ท่องไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ท่องไม่ได้ผมผมจำเป็นเลขอย่างเดียวไง
เออผมก็จำเป็นเลขเอานะหลังๆเนี่ย
อ้าว
อ๋อผมจำได้ทั้งสองอย่างนะครับผมเก่ง
คือทั้งช่องโง่หมดเลยว่างั้น
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ทั้งช่องโง่หมดเลย
ครับ โอ้ย
อ่ะการ์ดวันพีซการ์ดวันพีซเอ่อ
อ่า
ก็เห็นเห็นมีหลายคนเนาะให้ความสนใจกับการ์ดตัวนี้มันก็ช่วงนี้กระแสวันพีซก็กำลังมาแรงคิดว่ากว่าการ์ดจะออกมากระแสก็น่าจะแรงขึ้นเพราะว่าด้วยด้วยเหตุการณ์ในปัจจุบันของวันพีซด้วยตอนนี้ก็กำลัง peak peak เลยวันนี้เราจะให้คุณแชมป์
อ่า
ครับ
มาแนะนำว่าแนะนำก็ไม่ถูกเอาเท่าที่รู้ที่เขามีให้เท่าเท่าที่เขามีให้อ่านตอนนี้
เท่าที่รู้ดีกว่า เพราะข้อมูลมันแบบอ่าติ่งหมีมากครับบอกเลยนิดเดียวเท่านั้นโอเคอ่ะตอนแรกนะครับการ์ด
อ่ะ
One Piece เนาะอ่าผู้ผลิตของการ์ด One Piece ตอนเนี้ยเป็น One Piece card game อ่ะเอาผลิตมาเจ้าเดียวกับก็คือต้องพูดใหม่ไม่ได้พูดพอดแคสต์นานเขาเรียกว่าลิ้นแข็งพอดีต้องบอกว่าเอ่อเนี่ยผู้ผลิตเดียวกับ Battle Spirit หรือ Digimon Card Game นะครับก็คือบันไดหรือว่า Carddass ของเรานี่เองนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเป็นการ์ดสัญชาติญี่ปุ่นแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับใช่เราก็ไม่รู้ว่าที่ไทยที่เอามาขาย distributor จะเป็นใครนะต้องบอก
เอ่อรู้สึกจะเป็น เค เค ครับ
ของ เค เค ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
อืมครับครับ
อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนแรกๆ อ่ะ มีคำถามอะไรกับผมไหม
ก็นั่นนะครับที่เรารู้ทั้งหมดเอาไม่ใช่ใช่ป่ะยังใช่ป่ะ
ต้องถามนี้ก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ยังเหรอ โอเค
ไม่มีคำถามมาเรา move ไป section ถัดไป
มุกไป
ยังตอนนี้
กันเลย
มุกไป
ยังตอนยังยังตอนนี้ยังครับ
อ่ะ อันนี้คือหน้าตาของรูปการ์ดเนาะ ถ้าเกิดใครฟังพอดแคสต์อยู่ก็จะ
ครับ
ไอ้ใครดูทาง YouTube อยู่ก็จะเห็น ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคนที่ฟังทางพอดแคสต์ช่องทางอื่น ที่เรากำลังจะลง ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นให้ฟังแล้วกัน การ์ดก็ประกอบไปด้วยการ์ดรูปแบบการ์ดเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีรูปตัวละครอยู่ตรงกลางการ์ด แล้วก็มุมซ้ายบนเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็น power ของเขานะ สี่พันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นฮิตครับเป็นฮิต
เป็นฮิตใช่ไหม
ก็โจมตีครับครับผม
โอเค พลังโจมตี ใช่ แล้วก็ เอ่อ ตรงล่างการ์ดก็จะมี เอ่อ ประเภทการ์ดบอกเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนจะดูมีอยู่สองประเภทนะ สองถึงสามประเภทเท่าที่เดา ก็คือการ์ด leader เอ่อ แล้วก็ character card แล้วก็เป็นการ์ดอีกประเภทหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็น spell นะ แต่ว่ายังเรายังไม่มีภาพชัดๆให้ดูกันครับผม แล้วก็ถัดจากลงมาก็จะเป็นชื่อของการ์ดนั้นๆ อ่ะ แล้วก็
อืมครับ
ข้างล่างก็จะเป็นเรียกว่าอะไร ภาษาญี่ปุ่นข้างล่างอีกอันหนึ่ง จากถัดจากชื่อเนี่ย มันก็คือ เอ่อ ตำแหน่งกับสังกัดของเขาครับ อย่างลูฟี่ก็สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนาะ ตำแหน่งก็เป็นกัปตันครับผม แล้วก็ทางด้านซ้ายมือจะมีเลขห้าเขียนนี่ก็คือเป็น
ครับ
life เป็น life ของ ของตัวการ์ด คิดว่าลูฟี่มีห้า life อะไรประมาณนี้ครับ หรือหรือเข้าใจว่าอาจจะเป็น
ครับ
เป็น price ของ ของเขาเรียกว่าของ deck เราประมาณนั้นครับ แล้วก็
ของผู้เล่นอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มุมขวา อ่า ซ้ายล่าง ก็จะเป็นสีของการ์ด ซึ่งตอนเนี้ยผมก็เดาๆอยู่ว่ามีทั้งหมดหกสีนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นหกเหลี่ยมตอนเนี้ย เราก็เห็นสีแดง สีเขียว สีม่วง สีฟ้า เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ อืม ส่วนการ์ดทางด้านขวามือของเราเนาะ เป็นรูปผู้หญิง ชื่อยามาโตะ ต้องบอกว่าผมเนี่ยยังอ่านไม่ถึง ยังไม่รู้จักตัวละครตัวนี้ คือผมอ่ะก็อ่าน One Piece แหละ แต่ว่า
คุณคุณแชมป์คุณแชมป์เขาอ่านถึงตอนที่แชงแขนขาดพอดีครับตัวอื่นคุณแชมป์ก็
คือผมอ่ะ ไม่ใช่หรอกครับ
เฮ้ยนั่นมันตอนที่หนึ่งนี่ครับที่หนึ่งนี่
ผมอ่ะ ไม่ใช่ ต้องบอกว่าผม ผมอ่านตอนถึงตอนล่าสุดเนี่ย จะเรียกว่า spoil ไหมอ่ะ อ่ะ ตอนที่จะขึ้นเกาะไปบุกเกาะไคโดครับ ตอนที่มีฝนตก แล้วก็จะมี
อ๋อ
มัน
อ่า เขาเรียกว่า World Generation สามคนโผล่ออกมา
ครับครับ
ไม่บอกว่ามีใครบ้างเดี๋ยวบางคนอาจยังอ่านไม่
มันผ่านมาเป็นปีแล้วป่ะจะสองปีแล้วมั้งไอของคุณแชมป์เนี่ย
ก็สองปีแล้ว
แล้วต้องบอกก่อนนะว่า ผมเนี่ย One Piece จะอ่าน เขาเรียกว่าอ่านเป็นพักๆอ่ะ คือเหมือนผมอ่ะอ่านยาวจนถึงภาคเกาะเงือก แล้วก็หยุดไปเกือบ ห้าหก ปีแล้วนะ ก็คือไม่ได้อ่านเลย แล้วก็อ่านมาถึงภาควาโนะเนี่ยแหละครับ ก็รู้สึกว่ามันอินดี เหมือนความรู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ในประเทศวาโนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คนที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นแต่ไม่ยอมอ่านให้ตามทัน
เราไม่อยากลงแดงแล้วครับ เราไม่อยากลงแดง
อุดหนุนโชเนนบ้างสิเราน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
<chuckles> จริงๆผมก็ซื้อของ
ผมขอ
การ์ตูนบ้างนะ อะไรที่มันแถมการ์ดผมก็ซื้อหมดเลย
ผมขอขอ point out นิดนึงคือว่าข้างหลังการ์ดเนาะจะเป็นรูปเอ่อเขาเรียกอะไร compass เอ่อ
ใช่ครับลูกเข็มทิศคอมเพส
เข็มทิศเข็มทิศ ก็ก็เป็นสัญลักษณ์แบบเดินเรือเนาะก็เข้ากับธีมเกมธีมธีมเรื่อง
ถ้าในเรื่องน่าจะเรียกว่าล็อกโค้ดใช่ไหมครับ
อืม
อา คุณวีแน่นสุด ๆ <chuckles>
ใช่ในเรื่องเรียกว่า log pose อ่ะงั้นก็
อา ล็อกโพส ใช่
มันก็ข้างหน้าก็จะประมาณนี้
Move Back ใช่ครับ อา อันเนี้ยเข้าใจว่ามันเป็น Mainboard วิธีการเล่นตัวอย่างเนาะ คือไอ้คำว่า ไอ้ ไอ้ Life ห้า เนี่ย ที่มันอยู่ในบนตัวกัปตันนะครับ การ์ดประเภทกัปตันเนี่ย มันอาจจะเป็น Prize Pool เหมือนของ โปเกมอนหรือดิจิมอนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราหมดก่อน เราอาจจะแพ้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมครับอ๋อจะเห็นว่าทางคอกโคไดเนี่ยจะเหลือสามแล้ว
ใช่ครับผม
อืมครับครับโอเค
ตัว ตัว Main board เนี่ย ก็จะมีแบบกัปตัน ซึ่งเหมือนว่าจะเป็นพื้นที่ต่างหากของเขาไปเลยนะ ก็คือจะอยู่มุม จะอยู่ซ้ายสุดของบอร์ดเรานะครับ แล้ว
ครับ
แล้วก็ทางขวาสุดก็จะเป็น เป็นหลุม ก็คือเป็น Trash กับเป็น Deck
ครับ trash
นะครับ ตรงกลางก็จะมีตัว
เด็ก
อันนี้ ซึ่งถ้าเกิดเรา เรากลับไปดูหน้าที่แล้วนะครับ ก็ที่เป็นรูปยามาโตะครับ กับรูป One Piece เอ๊ย One Piece แบบรูปลูฟี่เนี่ย ขอโทษครับ โอ๊ย เบลอ เป็นรูปลูฟี่เนี่ย อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะมีความต่างก็คือเขาจะมีตัวเขาเรียกว่า cost น่าจะเป็น cost นะ ก็คือดูจาก รูปลูฟี่เนี่ยไม่มี ก็คือเหมือนว่าเราเริ่มเกมมาเลยอะ เราก็จะมีไอ้ตัว
ครับ
เขาเรียกว่าตัว leader เนี่ยวางไว้อยู่แล้วหรือเปล่า ถามว่าหรือเปล่านะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มโนเอา
เป็นไปได้เป็นไปได้ ผมเชื่อผมเชื่อ
ใช่ครับ
มัน
เชื่อ
ครับผม
มันมีชอปเปอร์ที่ tap อยู่ด้วยนะ
ตรงไอ้ตรงลูกของยามาโตะอืมเออใช่ชอปเปอร์แท็บอยู่
ครับ อา Chopper Tattoo น่าสนใจครับ อา
ครับส่วนไอ้เลขสองเลขสี่อะน่าจะหมายถึงค่าค่ามันนะอ่ะถ้าถ้าในเมจิกอาจจะเป็นค่ามานา
ค่าร่ายของมันใช่ไหม
ครับน่าจะเป็นค่าไล่ตัวยามาโตะเมื่อกี้เนี่ยมีมีเลขสาม
ใช่ อะฮะ ครับผมแต่ตัวลูฟี่ไม่มีเลยใช่
ครับ ตัวยตัวมาโตะเมื่อกี้ ตัวลูฟี่ไม่มีเลยและผมก็สังเกตจะเห็นแถวล่างที่เป็นห้าทับหกจะมีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าด้ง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 ลูฟี่ฝ่ายลูฟี่นี่มีอยู่ห้าด้งฝ่ายคอคโคไดมีอยู่หกด้งอาจจะเป็นการสะสมมานาก็ได้ครับ
อา เหมือน mana อาจจะให้อารมณ์เหมือน Hearthstone อะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นอัตราความก้าวหน้า ก็คือเริ่ม turn หนึ่งมา ท turn หนึ่งมาเราอาจจะมีแค่ mana เดียว แล้ว turn ถัดไปเราก็มี สอง mana เพิ่ม สาม mana จนถึงเต็มที่อาจจะเป็น สิบ mana ก็ได้ครับ
ทำไมผม
แล้วเราก็ใช้ได้เต็มที่คือ
อืมครับ
สิบ สิบ อะไรประมาณนี้ เป็น late game อา
ทำไมผมนึกถึง Street Fighter วะตอนที่มัน <laughs> ขัดพื้นกันอะ
อ๋อ
ครับ <chuckles>
ตอนตอนแถบแถบแถบพลังใช่ไหมคุณวัด
เออเออแถบตอนจะปล่อยท่า <laughs> แถบขัดพื้นอ่ะ
ครับ
อ๋อ ประมาณนี้ ก็คือก็เราก็เดากันได้ประมาณนี้ว่าจะเล่นกันประมาณนี้ ก็จริงๆการที่จะแบบเราโจมตี ไพรส์เนี่ย มันก็คงอารมณ์ประมาณแบบ ดิจิมอนนะครับ หรือว่า Duel Duel Master เนาะ ในเกมการ์ดญี่ปุ่นกัน ก็ ก็ใช้ระบบนี้เหมือนกัน เราไม่แน่ใจว่า One Piece จะใช้ระบบนี้ไหม อืม
แต่ก็น่าสนใจครับน่าสนใจ
อืม
น่าสนใจครับ น่าสนใจ อ่ะ ตัว gameplay ก็รู้กันประมาณนี้นะ เพราะว่า Official หรือทาง Twitter เขาก็บอกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา move ไปหัวข้อถัดไปกันเร็วดีกว่า
อ่ะไป
ครับ
สินค้า อ่ะ เดี๋ยว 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 ก่อน move ก่อน move คือ คือตัวการ์ด One Piece เนี่ย มันก็จะมีสีแยกกันนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีม่วง หรือสีเขียวเงี้ย คือมันก็อาจจะให้อัตลักษณ์ของแต่ละ แต่ละสีต่างกันนะ สีแดงอาจจะเป็นแบบโจมตีเร็ว อะไรเงี้ยครับ สีฟ้าออกแนว tempo tempo หน่อย สีเขียวอาจจะเป็นแนวแบบ ramping ประมาณนี้ หรือว่าสีม่วงอาจจะเป็นแนว control ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ อ่า
อืมครับ
หรือหรืออาจจะแค่ตามตามกลุ่มก็ได้
<chuckles> เออ จริงๆก็ ก็พูด พูด ก็พูด พูดไม่ได้จริงๆ เออ
เพราะว่าแต่ละแต่ละแต่ละเรือแต่ละลำแต่ละกลุ่มมันก็ต้องมีคนทำหน้าที่นู้นนี้นั้นที่แบบเหมือนเหมือนกันปะแต่แต่คอกไดก็ไม่มีคอกไดก็ไม่มีกุ๊กปะไม่รู้เหมือนกันไม่มีหมอด้วยเนี่ย
อืมใช่ครับใช่
นั่นสิ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราหัวข้อถัดไปเป็น Product แล้วกัน อันนี้ Product ตอนนี้ก็จะออกมาอยู่ เริ่มต้นเลยก็คือ Starter Deck ครับผม มีอยู่ สี่ กล่อง แดงเขียวน้ำเงิน ม่วงนะครับ ตามตัวละครเลย ครับผม ก็มีลูฟี่ มีคิด มี เอ่อ คอโคได
ก็ได้
แล้วก็มีบอส ณ เวลานี้น่าจะเป็นไคโดนะ ใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่คนที่ไคโดครับคุณคุณแจม
อ่า ไคโด
<laughs> คุณแชมป์ยังดูไม่ถึง
ใช่ใช่ครับผม มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ ก็ starter ครับ กล่องละประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ เยน กล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนแหละ ต้องบอกว่าประมาณเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ย คือเขาจะบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดโรงงานผลิตอะ แล้วเขาจะขายอะ เขาจะใน Official ของเขานะครับ เขาจะขายกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่เวลาเราไปหาที่ร้านการ์ดอะครับ อาจจะได้ราคาถูกกว่านี้ อาจจะประมาณ
อืม
สามสิบ เยน สี่สิบ เยน หรือว่า ร้อย เยน แล้วแต่เรา pre-order ทาง Amazon เจ พี ก็อาจจะได้ถูกกว่านี้ แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อตามห้างแบบ Big Camera Yodobashi อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ราคานี่แหละครับ เก้าร้อยเก้าสิบ เยน ครับผม
ครับครับ
อ่า แล้วก็ตัวกล่อง อ่า ตัวเขาเรียกอะไร ตัวแพ็คของมันอ่ะ ก็จะมี มีซอง ซึ่ง Official เนี่ยผมเข้าใจไม่แน่ใจนะว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่า เพราะว่าทางหน้าซองของเขาอะครับ ซองแรกเนาะ โอ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Romance Dawn เนี่ย แต่ว่าใน Official เว็บไซต์อ่ะเขาจะเขียน บี ที ศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเขียนแปลกๆอ่ะแต่ช่างมันเถอะเราจะกลับไปที่ว่าหนึ่งซองเนี่ย
อ๋อ ครับครับ
จะใส่การ์ดทั้งหมดหก หกใบ หนึ่งแพ็คอ่ะ หนึ่งแพ็คก็จะใส่หกใบ ก็คือน่าจะการันตี rare หนึ่ง rare หนึ่งอัน แล้วก็ uncommon หนึ่งอัน แล้วก็ common อีกสี่อันครับ ประมาณนั้น สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยนต่อซองครับ ก็เป็นราคามาตรฐานของ card game บันไดนะครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
แต่ถ้ามาทรงเอ่อ deck starter deck อย่างเงี้ยกับการเป็นการ์ดญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้องมีการ์ดที่เราต้องใช้อยู่ใน starter deck แล้วก็ไม่มีใน
อืมถูกต้องครับ
อ่ะ
ซอง
ถูกต้อง
ต้อง
ครับ
ต้องบอกนะครับว่า starter deck ของญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ยูกิโอเอง หรือว่าตัวดิจิมอนเองนะ ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ คือกล่องเดียวเล่นไม่ได้ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่าการ์ดเก่งๆบางใบใน starter deck อ่ะ มันจะให้มาแค่สอง สมมติเราการ์ดมันบอกเออสี่ copy อย่างเงี้ยต่อ deck ใช่ไหม พวกการ์ดญี่ปุ่นเขาจะให้มาแค่สอง สองใบนะ แล้วเราก็ต้องไปเก็บใบที่เหลือมาเองครับ อ่า
อ๋อหรือไม่ก็ต้องไปซื้อ starter สักสองกล่อง
ซื้อซื้อสองกล่องเพื่อจะได้ครบหนึ่งเซตแล้วที่เหลือก็ทิ้ง
ใช่ เราต้องเก็บ starter สองกล่อง ใช่ แล้วก็จะมีใบโง่ๆเพิ่มเหลือมาอีกสี่ใบ อะไรประมาณนั้น
เพราะเพราะดูทรงจากรูปกล่องรูปกล่องลูฟี่แล้วเนี่ยกับหน้าซองเนี่ยคือน่าจะการันตีแหละว่าไอ้ตัวที่แถมมากับกล่องเนี่ยไม่น่าได้ใช้
อ่าครับครับ
อ่า ใช่ใช่
<laughs>
เราจะต้องไปใช้เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่มันหายากกว่าแบบต้องเปิดซองเอาเพราะว่าถ้าทุกคนจะเปิดมาเล่น starter deck มันก็ไม่
อ่า
make sense ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
แต่ต้องบอกนะว่า One Piece TCG เนี่ย ผมมองว่าเป็น card game ที่แบบเล่นจริงจังอ่ะ เหมือน Digimon เหมือนโปเกมอนนะครับ เหมือน
อ่า
ยูกิโอ เพราะว่าตัวเขาเรียกว่าตัวการ์ด การ์ดดัสเองอ่ะ เขาก็มี card game ที่จากการ์ตูนหลายอันนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นการ์ดสะสมครับ แบบคิมิสึโนะเยบะเอย My Hero Academia เอย อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ผมแบบดูสมัยตอนผมเด็กๆครับ สองเรื่องนี้ครับ
ฮะเด็กยังไงวะมันเพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอ
เด็กๆเลยเด็กๆเหรอครับ
อะไรเด็กเด็กใครเด็กคุณอ๋อตอนเด็กคุณแชมป์เด็กๆกันเหรอ
ใช่
โอเค
ทำไมไม่รับมุกกันเลยอ่ะ
มันเพิ่งฉายไม่ใช่เหรอ
อืม จริงไหม
ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฟนเขาจะเข้ามาฟังหรือเปล่าไงไม่กล้าเล่นเยอะเล่นนิดเล่นแต่แต่นิดเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้น
อ๋อ โอเคโอเค
อีพี หน้าเออสวัสดีครับผมกับคุณวีนะครับคุณแชมป์อยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออ จริง จริงครับ ตายละ ตายละ เซฟตัวเองก่อน อ่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างนึงก็คือเป็นสินค้าประเภทหนึ่งของที่เขาจะออกนะครับ ก็คือเป็น sleeve เนาะ เขาจะให้มาทั้งหมด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ซองต่อหนึ่งสเลป เอ่อ ต่อหนึ่งเซตนะครับ เซตหนึ่งให้มาเจ็ดสิบซอง สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนครับ ซึ่งน่าสนใจนะว่าไอ เอ่อ หนึ่งสำรับเนี่ย ขั้นต่ำอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ใบ ถึงหกสิบห้าใบ
เรามีเรามีรูป sleeve ไหม
หรือ เจ็ดสิบ ใบ ไม่มีครับ ตอนนี้กำลังดีไซน์อยู่ เราไม่มีรูป
โอเคโอเค
sleeve ให้ดู เสียดายมาก
อ๋อครับครับใจน่าสนใจอยากรู้ขนาดจังเลยว่าเอามาใส่การ์ดประเภทอื่นได้ด้วยไหม
อ่า จริงครับ จริง น่าสนใจครับ จริงๆก็น่าจะเป็น standard size นะครับ เหมือน Magic หรือว่าเหมือนโปเกมอน ดิจิมอนนะครับ น่าจะไม่เล็กขนาด ยูกิโอ นะ เท่าที่เข้าใจครับ เพราะว่าการ์ดบันไดน่าจะทรงๆ ครับผม
อืม
แต่ว่าข้อดีของ ของการ์ดญี่ปุ่นเนาะ เราพูดถึงตัวสินค้าเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าอันนี้เราสามารถเดาได้ แล้วก็มีข้อมูล เพราะว่าเราเคยเล่นกันหลายการ คือการ์ดญี่ปุ่นเนี่ย มัน มันจะบอก rate การออกการันตีครับ แบบว่าหนึ่งเคสเนี่ยจะออกการ์ดประเภทเนี้ยกี่ใบ อะไรประมาณนี้ครับ อย่างเช่นแบบจะมี Secret Rare กี่ใบอย่างเงี้ยครับ ที่แบบโอเคหนึ่ง carton อาจจะออกแค่สี่ใบ หรือว่ามี Super Rare กี่ใบเป็น เอส อาร์ ครับ อาจจะออกบอกว่าออกว่าอย่างละสี่ใบ สมมติมี มีสิบ สิบประเภทก็อาจจะออกแค่แบบอย่างละสี่ใบ หรือว่า Common ก็เกลื่อน อย่าง Uncommon ก็เยอะอะครับ ก็คือแบบการ์ดญี่ปุ่นมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราซื้อหนึ่ง carton อะ เรา เราค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราจะได้การ์ดครบนะครับ ถ้าเทียบกับ
คุณ
Magic แล้วหรือเปล่า Magic นี่ถ้าเราซื้อหนึ่งเคสเนี่ย เราการันตีไหมครับว่าเราจะได้หนึ่ง playset ทุกอัน
ไม่ครับแต่จริงๆอันนี้อันนี้ผมขอเห็นต่างนิดนึงผมไม่ค่อยชอบไอ้การันตีแบบนี้เท่าไหร่อ่ะรู้สึกว่ามันแบบมันดูมันดู
ไปเลยครับ
มันดูครบง่ายอ่ะไม่รู้อะนะรู้สึกว่ามันแบบ
อืมครับครับ
บางทีถ้ามันออกไปแล้วอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่ามันออกไปแล้วอย่างเงี้ยไอ้ที่เหลือมันแบบมันดูมันดูเคว้งคว้างขึ้นมาทันทีเลยนะ
ใช่ใช่ครับ แต่ว่า แต่ว่าเราต้องมองถึงว่าการ์ดอะมันควรจะแบบเขาเรียกว่ายังไงดี ง่าย ง่ายต่อการเข้าถึงนะ ก็คือแบบครบง่าย แล้วก็เวลาเรามาตั้งราคาขายครับ ราคาขายค่อนข้างจะแบบ มันก็พูดไม่ได้นะราคาขาย เพราะว่ามันอยู่กับ demand ของคนซื้ออีกที อืม แต่แบบอยู่ที่คน
อืม
คนจะชอบกัน ประมาณนี้ เหมือน Magic ไหมที่แบบผมซื้อ อะไรนะ ซื้อ Commander Legend แล้วคาดหวังการออกของ Jeweled Lotus นี่ก็คือ เออ ไม่ออก
อันนี้อันนี้ก็เตือนแล้ว
ร้องไห้แป๊บ
อ๋อ
อันนี้ก็เตือนแล้ว โอเค โอเค ก็ซื้อซิงเกิลก็จบตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะ นั่นแหละ
ครับ
ครับ ครับ ประมาณนี้ อีกอย่างก็จะมีอีกเอ่อ สินค้าสุดท้ายเนาะ ก็จะมีอีกอันหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร เขาบอกว่าเป็น One Piece Film Character Card Starter ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ สนนราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะ เดี๋ยว ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรก็จะมาอัปเดตครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว One Piece เนาะเราจะพอมีข่าวเราก็จะเอามาอัปเดตเป็นพอดแคสต์เรื่อย อาจจะอาจจะ
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าคุณ คุณบอสกับคุณวีจะ
ดี
hype การ์ดนี้เป็นพิเศษด้วย ก็แบบ เฮ้ย มาโพสต์
ครับดี
โพสต์ โพสต์ผมก็ อ่ะ อ่ะ เรามาหาข้อมูลกัน แล้วก็ดูน่าสนใจครับ
อาจจะอาจจะสลับกันมากับเมจิกเพราะบางอาทิตย์เมจิกก็ไม่มีอะไรจะพูด
อ่ะสุดท้ายก็
คือ
เหมือนกัน
ใช่ครับ
เห็นราคาแล้วผมรู้สึกว่าราคามันน่าคบไงครับก็เลยรู้สึกว่าน่าน่าสนใจมากครับ
อันนี้เราพูดว่าเราไม่มีสปอนเซอร์เราพูดได้ใช่ไหมว่าจริงๆที่เข้ามาที่ไทยก็อาจจะแพงกว่า กว่าที่ญี่ปุ่นนิดหน่อย
มัน
แพงกว่าก็คงคงคงไม่เท่าไหร่ครับแพงกว่าก็คงแพงกว่าคือผมคำนวณเรื่องการแพงกว่าเอาไว้แล้วว่าแพงกว่าก็คงจะระดับนี้แหละครับซึ่งผมเชื่อว่าผมรับได้แน่นอน
อ่า ครับผม
เทียบกับการใช้เงินของคุณวีแล้วเงินพวกนี้มันเล็ก
อ๋อ
<laughs> คุณบอสจะเสนอไปถึงเรื่องอะไรครับเนี่ย
น้องๆอยากกินอะไรไหมครับ แบบพี่ๆกินน้ำส้มหน่อยได้ไหมคะ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ได้ครับได้ครับน้ำส้มเอาเอาน้ำส้มหรือน้ำมะนาวดีครับ
ๆอ่าแล้วก็จบไปแล้วครับเรื่อง One Piece ของเรา ไปเข้าเรื่องนี้แล้ว
เดี๋ยว โอเค อันนี้เป็น เป็น roadmap คร่าวๆนะครับ จาก เอ่อ Official นะ ของ One Piece TCG ผมรีบตัดบทก่อน เดี๋ยวเราจะไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เดือนเมษาที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมี Playtest ที่ญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็เดือน เดือนหกครับ มิถุนาครับ <laughs> มิถุนา ก็จะมี ก็ Global Teaching ครับ ก็คือจะมีการแบบ
ทำไมทำไมกระแดะทำไมกระแดะไม่มั่นใจชื่อเดือนครับ
สอนวิธีการเล่น ครับ ขอโทษครับ แล้วก็ อ่า เดือนเจ็ดนะครับ เดือนกรกฎาคมนี่ถูกต้อง ก็จะเป็นวันการมาจำหน่ายที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เขาก็ประกาศอีกนะ ว่าภาษาอังกฤษอ่ะ ก็จะ launch เหมือนกันในปีนี้ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแหละ ใช่ เราก็ไม่ แต่ถ้าเกิดเราจะเล่นกันที่เดือนกรกฎาเนี่ย เราก็คงเล่นภาษาญี่ปุ่นกัน ต้องแอบถามเนาะว่าคุณบอสกับคุณวีเนี่ยสามารถเล่นการ์ดหรือมีความเห็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับว่าเราเล่นการ์ดภาษาญี่ปุ่นกันไหม อะไรอย่างนี้ในเมืองไทย
อ๋อผมเล่นทุกภาษาครับมีภาษาไหนมาก็เล่นนะครับ
ผม
อ่า
ผมคิดว่าถ้าตัวการ์ดมัน original มันเป็นญี่ปุ่นอะผมไม่มีปัญหากับการเล่นญี่ปุ่นนะเพราะตอนเล่นดิจิมอนก็ก็มันก็มีแต่ญี่ปุ่นมะอ๋อมันมีภาษาอังกฤษด้วย
อ่าเราต้องจำเทคเอาใช่ไหม เออจำว่า
อืม
เออ อันนี้เล่นยังไง อะไรยังไง แต่ว่ามันค่อนข้างจะ simple นะครับ การเซตแรกๆก็จะแบบไม่ค่อยมีเทคอะไร ก็จะแบบวานิลาวานิลา เป็น plain เล่นกันได้ง่ายๆ ครับ
ก็เดี๋ยวเดือนสี่มี playtest คุณแชมป์ก็จะนัดน้องส้มใช่ไหมที่พูดถึงเมื่อกี้แล้วก็จะไป playtest
ไม่ใช่น้ำส้มครับ
playtest ให้เราดูกับน้องส้มเนาะ
เดี๋ยว ช่วงเนี้ยผมอ่ะกินน้ำส้มบ่อยมาก แล้วคุณบอลมาพูดแบบเนี้ย คือแฟน แฟนผมจะถามว่าช่วงเนี้ยทำไมเธอซื้อน้ำส้มออกมาบ่อยจัง แบบผมซื้อมาแล้วแบบสอง สองกล่องใหญ่ๆ มาดื่มทุกวันเลย แล้วยิ่งมาน้ำส้มอีกนี่ตายครับตาย
เอ้ย บางทีก็
เฮ้ย
อาจจะมีคนที่คุณแชมป์คุยอยู่แล้วชื่อส้มไงคุณแชมป์ก็เลยแบบไม่ค่อย
ไม่ใช่แล้วครับ โอเค กลับมา roadmap ของเดือนเก้านะครับ เดือนกันยายน ก็คือ เอ่อ เขาก็บอกว่าเขาจะมีอีเวนต์ต่างๆนะ ก็มีงานแข่ง คือเหมือนเขากะว่าจะเป็นแบบ community card game ไปเลยอะ คือเล่นกันจริงจังไปเลย ครับผม
มีแชมเปี้ยนชิพ
ใช่ครับ ก็เรามาดูกันครับว่า บันไดเขาจะดัน card game นี้ไปถึงไหนกัน ครับผม
แต่คิดว่าต่อให้ไม่เล่นก็น่าจะมีคนเก็บเยอะอยู่การ์ดตัวเนี้ย
อ่า ใช่
อาจจะไม่ไม่ใช่คนเล่นการ์ดทั้งหมดเหมือน เหมือน Magic เนาะชุด Dungeon and Dragon ก็คือบางทีของไทยก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยอินแต่ว่าจริงๆฝรั่งเขาก็เก็บนะ เพราะว่าเขาอิน Dungeon and Dragon อ่ะเขาอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้เล่นบางคนอาจจะแบบแค่อยากเก็บเป็นตัวการ์ดหรืออะไรอย่างนี้
อ่า อ่า จริงจริงครับผม แล้วก็จะพูดว่ายังไงดี ผมวันนี้พูดแล้วก็บ่อยมากเลย เออ คือตัว ตัวการ์ดที่จะออกเนี่ย ผมว่าอาจจะ อาจจะแบบมีเขาเรียกว่าไง เหมือนอารมณ์โปเกมอนนะครับ ก็คือมีคนเน้นสะสม เนาะ ไม่เน้น เขาเรียกว่าเหมือนคุณบอสบอกครับ ไม่เน้น
อืม
ไม่เน้นมาเล่นกัน ก็เราก็มาดูกับความคาด ดูว่าบันไดเนี่ยจะทำให้เราไป ไปอยู่ในระดับ ระดับไหนกันเนี่ยครับ อืม
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เพราะว่ามันก็มีให้แค่นี้ปะข้อมูลที่ออกมา
อ่ะ อันนี้ไม่รู้มีประโยชน์ไหมอ่ะเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นเมสเสจจากอาจารย์โอดะ
อันนี้อันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเลย สิ่ง
โอดะ
สิ่งที่อาจารย์โอดาเขียนออกมารู้สึกว่าแบบ อืมก็โอเคแล้วแต่อาจารย์แล้วกัน
อ่ะ คุณมี
ครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของ
รบกวนคุณวีอ่านให้ฟังครับว่าอาจารย์โอดะเขา เขาพูดว่ายังไง
ของทางอาจารย์โอดะครับที่ลงมาใน Twitter ครับ เขาก็พูดของเขาไปครับว่า Trading Card มาแล้ว ถึงผมจะไม่ใช่ยุคคนที่ยุคเล่นไอ้ card game ก็เถอะ แต่ผมรู้จักยูกิโอะนะ ที่มันมีตัวอะไรโผล่มาจากการ์ดน่ะ เห็นว่าโลกของตัวเกมเนี่ยจะมีการใช้ภาพจากต้นฉบับที่เขาวาดด้วย ก็ทุกคนต้องรอเล่นให้ได้นะ ไปเลยการ์ด One Piece รอสนุกกันด้วยนะ แล้วก็เกมของเขาเนี่ย จะไม่มีตัว monster โผล่มาจากการ์ดจริงๆ ทำให้คนเล่นเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวนะ
ครับผม
ครับ
แป๊บหนึ่ง
ครับ
อย่าอย่าแซวเยอะนะแฟนคลับแกเยอะนะ ให้ถ้าจะแซวถ้าจะแซวให้แค่หอมปากหอมคอพอนะไม่ไม่แซวสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะ
ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยว ช่องยังไม่ทันดังก็จะร่วงก่อนใช่ไหมครับ ต้อง ต้อง ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ใช่แฟน
ก็ประมาณนี้ครับ
One Piece นะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจครับ อ่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อน
อ่ะแล้วเราก็บอกว่าจะอัดกันสักสิบนาที นี่ก็ทะลุมายี่สิบห้าอีกแล้ว
เอาแล้วเออจริง เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเราเราเราผมมีเพื่อนที่เขาเป็น fanboy One Piece อยู่เดี๋ยวเราชวนเขามาคุยดีกว่าถึงความรู้สึก คนที่เขาไม่ได้เล่น card game แต่ว่าถ้ามี One Piece card game มาเขาจะรู้สึกยังไงไหมครับ อาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร One Piece หรือข้อมูลอะไรดีๆที่ เอ่อที่เราที่เราสามารถเอามาแบบบอกท่านผู้ผู้ผู้ชมหรือผู้ฟังได้นะครับในพอดแคสต์รอบหน้า ครับผม
งั้นก็วันนี้เดี๋ยวก็ชับให้มันสั้นๆเนาะ ก็เพราะว่าข้อมูลมันมีแค่นี้แหละ ถ้าเราพูดกันต่อก็
มันไม่มีอะไรเลย
ถ้าพูดกันต่อก็คือเราไร้สาระกันต่อละ จะกลายเป็นปกติละ
ใช่
ก็งั้นวันนี้เราจบแค่นี้เนาะ จะได้ไม่
ผม
ไม่รบกวนท่านผู้ฟังไปมากกว่านี้
ครับ
ครับ
เราเราก็จะจบตรงที่รูปของอาจารย์โนดะนี่แหละ งั้นเราก็ไปสวัสดีทุกท่าน ตัดจบ
ครับโอเคครับขอบขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณที่มาฟังครับผมครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ